สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมนะครับหลังเลนครับและนี่ก็คือรายการ Most Exclusive ครับรายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับนักวิจัยและผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับและในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีนักวิทยาศาสตร์อยู่มากมายครับคุณผู้ชมและเป็นที่น่ายินดีอย่างมากครับที่วันที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2557 นี้ครับทางสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติครับได้รับรางวัล APMP Award 2014 ครับ ครับผมคุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ก็อยู่ข้างๆผมแล้วครับนั่นก็คือท่านอาจารย์อัชราเจริญสุขครับผมท่านดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติครับหรือว่ามว.นั่นเองครับสวัสดีครับท่านครับครับผมก่อนอื่นเลยครับช่วย
สวัสดีค่ะ
แนะนำสักนิดหนึ่งครับว่าตอนนี้ท่านเนี่ย หน้าที่ในความรับผิดชอบมีอะไรบ้างครับผม
ค่ะ ดิฉันเองก็ทำงานที่สถาบันมาตรวิทยาเนี่ยมา 16 ปีแล้วนะคะ
ครับ
มาพร้อมกับการก่อตั้งสถาบัน
ครับ
นะคะ
อืม
เดินตอนเข้ามาเนี่ยรับผิดชอบเป็นหัวหน้าฝ่ายมาตรวิทยาไฟฟ้า
ครับ
ค่ะ พอ มาถึงปัจจุบันนี้ที่เป็นรองผู้อำนวยการเนี่ยก็มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น นอกจากดูแลฝ่ายมาตรวิทยาไฟฟ้าแล้วก็ต้อง
ครับ ครับ
ดูแลฝ่ายมาตรวิทยาเชิงกล
อืม
นะคะฝ่ายมาตรวิทยาแสง
อะฮะ
ฝ่ายมาตรวิทยาเสียง ค่ะ
อืม
แล้วก็ฝ่ายมาตรวิทยามิติ เพราะฉะนั้นเป็นทางเทคนิคทั้งหมด
อืม อะฮะ
5ฝ่ายด้วยกัน ในสถาบันเนี่ยเรามีฝ่ายทางมาตรวิทยาเนี่ย7ฝ่าย
อืม
นะคะตอนนี้ดูแล5ฝ่าย
อืมครับ
แล้วก็ในส่วนของสถาบันเองนอกจากจะมีฝ่ายมาตรวิทยา7ฝ่ายแล้ว
ครับ
ก็ยังมีฝ่ายที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนพวกเราอีก3ฝ่ายด้วยกันนะคะ ก็เป็นฝ่ายบริหาร
อืม อะฮะ
เป็นฝ่ายนโยบายและยุทธศาสตร์และอีกส่วนหนึ่งก็คือเทียบเท่ากับฝ่ายคือเป็นศูนย์
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลทาง IT ทั้งหมด อันนี้คือทั้งหมดในส่วนของสถาบันมาตร
อืม อะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันก็ดูแลแลบทั้งหมดเรียกว่า5ฝ่ายเนี่ยก็
ครับ
มีจำนวนแลบไม่น้อยค่ะ
อืม
20 30 แลบด้วยกันค่ะ
อะฮะ แล้ว จะถามถึงนี่ครับรางวัล APMP Award ครับที่เพิ่งได้รับมาอันนี้คือเป็นรางวัลในระดับที่เรียกว่านานาชาติใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ
เอา ต้องย้อนไปคำว่า APMP ก่อนนะคะ APMP นี่มาจากคำว่า
อะฮะ
Asia Pacific Metrology Program ก็เป็นเหมือนกลุ่มชมรมทางวิชาการใหญ่เลยเป็นหน่วย
ครับ อะฮะ
ของสถาบันมาตรทั้งหลาย
อืม
ที่เป็นบรรดาประเทศสมาชิกที่อยู่ในเขต
ครับ
ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ก็ตอนนี้ก็ประมาณ
อืม
31 ประเทศ
อะฮะ
40 กว่าหน่วยงาน
ครับ
ที่มาเป็นสมาชิกนะคะ
อืม
ประเทศสมาชิกเหล่านี้เนี่ยก็จะปีหนึ่งก็จะมาเจอกันหนหนึ่ง
ครับ
จัดการประชุมทางวิชาการที่เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานการวัดนะคะ
อะฮะ
ก็บางส่วนก็เป็นการประชุมในเชิงกึ่งนโยบายด้วยแล้วก็กึ่งเรื่องของแล้วก็มีเรื่องของวิชาการนะเปรียบเทียบผลการวัดระหว่างกันทำยังไงจะให้มาตรฐานการวัดของตนเองเนี่ยเมื่อสถาปนาขึ้นมาใช้ในประเทศแล้วเป็นที่ยอมรับและต่อไปอีกทำยังไงที่จะให้มาตรฐานในประเทศของตัวเองซึ่งเป็นที่ยอมรับในประเทศแล้วเนี่ย
ครับ ครับ อืม อะฮะ อืม ครับ ครับ
ได้รับการยอมรับในระดับระหว่างประเทศด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่
อะฮะ
APMP เนี่ย
ครับ
จัดมาตั้งนานแล้วค่ะหลายสิบปีแล้วนะคะสถาบันมาตรก็เข้าเป็นสมาชิก
อืม
APMP ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง
อะฮะ
มาถึงปัจจุบันก็ 16 ปีเช่นกัน
อื
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไป
ม
มีส่วนร่วม
ครับ
ใน กิจกรรมของ APMP ก็ส่วนใหญ่แล้วกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมเชิงวิชาการนะคะ
อืม
ก็มีการประชุมมีการมีความช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันในเรื่องวิชาการซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นที่มาของรางวัลอันนี้ตัวฉันเองก็ไปมีส่วน
อะฮะ อืม อะฮะ
ในตรงนี้มาตั้งแต่ต้น
ครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าไปเป็นกรรมการวิชาการทางด้านสาขาไฟฟ้านะคะ
อืม
ก็ไปช่วยทบทวนความสามารถของประเทศสมาชิกในแต่ละประเทศ
ครับ
บางครั้งก็ต้องไปประเมินตรงที่ห้องปฏิบัติการของเขาเลยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนในกิจกรรม
อะฮะ อืม
อีกส่วนหนึ่งคือดิฉัน เนื่องจากได้รับคัดเลือกเป็นประธานคณะกรรมการ
อะฮะ
ในสาขาระบบคุณภาพของกลุ่มเอเชียแปซิฟิก
อืม
อันนี้ก็ทำมา 5 ปีด้วยกัน
ครับ
พอเป็นประธานปั๊บก็ต้องไปเซตเกณฑ์กำหนดของ ภูมิภาคว่าจะต้องทำอย่างไรให้ประเทศเหล่านี้ซึ่ง จำเป็นที่จะต้อง implement หรือนำระบบคุณภาพไปปฏิบัติเนี่ย
อืม
ให้เขาสำเร็จในส่วนนี้ก็ทำมาอีก
อะฮะ
5 ปี เพราะฉะนั้นการที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือการมีส่วนร่วม
ครับ
ในกิจกรรมระหว่างประเทศ อันที่ 1 อันที่2
อืม
การที่มีส่วนเป็นนกลไกในการผลักดันให้มาตรฐานการวัดในประเทศ
อะฮะ
ได้รับการสถาปนาได้รับการนำไปใช้ ให้
อืม
ได้ประโยชน์ตาม
ครับ
พันธกิจที่พูดไว้ในพระราชบัญญัติพัฒนาระบบมาตรวิทยา นะคะแล้วก็ช่วยให้สถาบันเนี่ย
อืม
มีความสำเร็จไปประกาศบนเว็บไซต์ของหน่วยงานมาตรวิทยาโลก BIPM นะคะ
ครับ อืม
อันนี้คือเกณฑ์ที่2ของรางวัลอันนี้
อะฮะ
เกณฑ์ที่3คือเขาบอกว่าคนที่จะได้รับรางวัลนี้ต้องเคยได้รับรางวัล ระหว่างประเทศมาก่อน
อืม
ซึ่งดิฉันได้รับรางวัล APMP Award เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะนี่เป็นครั้งที่ 2ก่อนหน้านั้นคือปี 2010 ที่เราเป็นเจ้าภาพจัดประชุม
อะฮะ อืม ก่อนหน้านั้นก็มี อืม ครับ อะฮะ
แล้วดิฉันได้รับรางวัลอันนี้นะคะอันนี้ก็เลย
อืม
เรียกว่าครบทั้ง3ข้อกำหนดของเขาก็เลยได้รับการคัดเลือกค่ะ
ครับ อืม
แล้วซึ่งในแนวโน้มในอนาคตอันใกล้นี้ไม่แน่นะว่าปี 2016 เราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดอีก สถาบันมาตรของประเทศไทยเนี่ยเป็นกรณีศึกษาให้กับสถาบันมาตรประเทศอื่นๆนะคะ เราเองเนี่ยได้รับความน่าเชื่อถือมากสำหรับอย่างญี่ปุ่นไจก้าเนี่ยให้เราเป็นเหมือนหับณตอนนี้เนี่ยในการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีในเรื่องมาตรวิทยา